ก็อยู่บ้านพีใต้หมู่ที่สามนะครับตำบลนาทวีนะครับ
เอฟ ซี นะครับสฟรอนะครับสหพันธ์กีฬาฟุตบอลในโรงเรียนเอกชน ลำดับต่อไปให้ขอเรียนเชิญ
มุ่งมั่นที่จะสร้างความสุขความสงบให้เกิดขึ้นกับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พวกเรา ครอบครัวนาทวีขอกราบขอบพระคุณท่านแม่ทัพภาคที่สี่
ท่านประธานในพิธีในในวันนี้นะครับขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ทางคณะผู้จัดการแข่งขันเชิญผมมาเป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันใน และสามารถพัฒนาต่อยอดสู่อาชีพนักฟุตบอลได้ในอนาคตเราควรจะสนับสนุนกีฬาเยาวชนนะครับเพื่อให้น้องอายุไม่เกิน สิบแปด ปีณ บัดนี้
เมอร์เมอร์ไลออนครับณประเทศสิงคโปร์เอเชียนเกมฮิโรชิมาเกม เราโชคดีมากที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เข้าใจและก็ส่งเสริม สนับสนุนพวกเรา
แพ้ชนะไม่เป็นไรแต่เราเล่นเต็มที่แต่ความรักความสามัคคีด้วยกันต้องมีในหมู่และถึงแม้จะเป็นต่างโรงเรียนกันนะครับนั่นคือน้ำใจนักกีฬาทะเลาะกันกับเพื่อนไม่ใช่น้ำใจนักกีฬาเพราะฉะนั้นถ้าชนะแล้วอย่างที่บอกต้องชนะใจคนอื่นด้วย
ยืนตรงเพื่อเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ นันทวุฒิเจียมัดนี่เล่นเป็นศูนย์หน้าครับจากตำบลประกอบเหมือนกันครับนาทวีนะครับ ชมเกมกันนะครับ